สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่กับรับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้พบกันเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับในการนำเสนอเลขดับ สองตัวล่างนะครับท่านละสามสิบชุดนะครับระหว่างอาจารย์นางฟ้ากับอาจารย์ศศิมานะครับ แคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับท่าน ต่อไปก็นำเลขดับมาตัดจากผังหนึ่งร้อยชุดนะครับกากบาทเป็นเลขเบิ้ลนะครับเป็นเลขเบิ้ล เราก็ตัดออกไปเลยเพื่อให้เลขมัน ดูง่ายดูน้อยเลขเบิ้ลก็ออกนานๆจะออกสักครั้งนึงคงไม่ออก กันบ่อยๆนะครับ ขีดเดียวนะครับดับได้ท่านเดียวสองขีดดับได้สองท่านนะครับส่วนข้อมูลด้านล่างจัดไปเป็นหมวดหมู่จากศูนย์ถึงเก้าเป็นชุดที่ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ ส่วนด้านขวามืออาจารย์ศศิมาให้เลขเด่นนะครับในงวดนี้ครับหนึ่ง สอง หกมาตัวหนึ่ง ผมเลยเลือกหมวดเลขหนึ่งนะครับหมวดเลขสองหมวดเลขหก ตามลำดับเพื่อให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลหรือหวย เอ็น สาม เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ ซื้อเพื่อ ได้ลุ้นได้เฮนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลหวย เอ็น สาม เท่านั้นนะครับก็ขอให้แฟนๆจงโชคดีนะครับมีเงินแสนเงินล้านนะครับกันทุกท่านเลยนะครับขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม